ยอมได้เรายกเรียไปแล้วเนี่ยพี่ดีพีนี่อยู่กับพี่ดนิยามรามยกนยามาวขา้วข้มวาวข้้ว้้นนข้วขา้าวขล้วข้าวข้าข้าวาวขา้าข้าวาว้วข้ข้า้้้้้ว้นา้วขเขาข้ม้ คุณแม่ต่าเรามันใจเท่าไร่รับไดวันนี้ว่าโฆษนาไหมจช่เออไมเอ้าแน่นอนพุกแต่ไม่ไม่ยกแลวหรอไยกแล้วโอ้โหสุดยอดนะนุูฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันอยู่บ้างเขากระเบนตีแล้วเขากระอักแล้วันก็ยกแล้วเหมือนกันเออโอ้ บอกเลยว่าตอนนี้หลายมีหนึ่งทีเด็จแล้วนะตอนนี้นะครับผู้ที่จะได้รับรางวัลชนละเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับในการแข่งขันลาบเมืองเชียงใหม่แจ่มแก่วซึ่งผู้ชนะนะครับจะได้รับเงินมูลค่า1,500บาทนะครับและก็จะเป็นแอมบาสเาอร์1ปีนะครับ ใช่ไหมคับแอมบัสเตอร์ลบอมบเตอร์ลาบหนึ่งปีจะกว่าจะมีคนมาบผ้นีปีหน้าครับแม่บอกทำไมปีแล <can> ้วก็ำไม่ได้ไม่มีร้องคนี้และผู้ีตรรังกว่าชนลอันดับที่หนึ่งในกิจกรรมลากเมืองเชียงใหม่นะครับและจะนี้รางแห่งสลาดลาบเมืองประจำปีนี้แเก่ทีม อันน oh, <im> <staple fits> <Elena> <sh> ี <stop> ้ช <t ry the navy> ืองของทุกทีนะครับพมได้มอบ้ะครับวันนี้เต้มาสามลังกอนะครับเี่ยของเอาไปเป็นของขวานสาเรับสมออยิ่ะ้ยินดีครับแจ้า้าแม่นัยครับ เจ้านี้แม่บอกว่าถ้าฉนไดเลี่แม่ะ่แต่ยังก็เจ้าแม่